กำแพงเหล็กที่ไม่สามารถข้ามผ่านได้ อาร์เซน่อลทีมฟุตบอลชั้นนำของอังกฤษกำลังทำสถิติที่น่าทึ่งใจในการรักษาคลีนชีตซึ่งเป็นสถิติที่ยากที่จะทำได้ในยุคปัจจุบัน ในเกมล่าสุดทีมได้ชนะเบอร์ลี่ด้วยผลสกอร์ สองถึงศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นนัดชนะที่ เจ็ด ในบัญชีของพวกเขาโดยไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนี่เป็นสถิติที่ยิ่งใหญ่เพราะทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยที่จอร์จ เกรแฮมเป็นกุนซือ แต่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นก็คืออาร์เซน่อลได้รักษาคลีนชีต ในสามนัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นจำนวนมากเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆนักฟุตบอลของทีมได้รักษาคลีนชีตในเกมต่อภาคต้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองถึงศูนย์ นัดเฉือนฟูแล่มอร์ หนึ่งถึงศูนย์ และเกมล่าสุดต่อภาคต้านเบอร์ลี่ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่น่าสนใจ อาร์เซน่อลจะสามารถรักษาสถิตินี้ไปได้นานขนาดไหนการรักษาคลีนชีตเป็นเรื่องที่ยากและต้องการความพยายามอย่างต่อเนื่องจะมีทีมใดที่จะสามารถเข้ามาพังกำแพงเหล็กนี้ได้ อาร์เซน่อลอาจจะเป็นทีมที่มีกำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้แต่ก็ยังมีคำถามว่าจะมีทีมใดที่จะสามารถทำสถิติที่ดีกว่านี้ได้ อนาคตของการแข่งขันฟุตบอลยังคงครึ้มครื้นอยู่ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดไปการรักษาคลีนชีตเป็นเรื่องที่ยากและต้องการความมุ่งมั่นสูงมันไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถในการรักษาประตูเท่านั้นแต่ยังต้องการการทำงานที่เหนียวแน่นของทั้งทีมและการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดอาร์เซน่อลได้ทำสิ่งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าจะมีทีมใดที่จะสามารถทำได้ดีกว่านี้ อนาคตของการแข่งขันในโลกฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ภาพ เกตี้มิจิส